ครับวันนี้ทีมบูรณาการของจังหวัดก็ได้มาเยี่ยมครัวเรือนนะครับที่มีปัญหาตกเกณฑ์จปฐนะครับก็คือครัวเรือนของคุณลุงสมคุณยายมูลนะครับคุณลุงสมเนี่ยอายุ เจ็ดสิบสี่ปียายมูลอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ ทั้งสองตายายเนี่ยก็ต้องรับภาระในการเลี้ยงดูหลานอีกสองคนนะครับที่ที่ต้องดูแลอยู่ก็คือหลานคนหนึ่งเนี่ยอยู่มสามอีกคนหนึ่งนี่อยู่ปหกนะครับ คุณตาคุณยายทั้งสองคนเนี่ยมีรายได้แค่เพียงเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับคนละหกร้อยแล้วก็คุณยายเนี่ย มีเบี้ยยังชีพคนพิการแปดร้อยรวมแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งมีรายได้อยู่แค่ สองพัน บาทนะครับแล้วก็ไม่มีอาชีพอื่นนะฮะอันนี้ก็ได้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ นำสิ่งของมาเยี่ยมเยียนนะครับก็ถือว่าเป็นยาฝรั่งนะครับที่เอามาช่วยในเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้มอบปัจจัยต่างๆให้นะครับสำหรับในระยะยาวเนี่ยก็ต้องมาดูในเรื่องของ การช่วยเหลือในในภาพรวมก็คือ ทางพมจเนี่ยนะครับก็จะมาทำเรื่องของที่อยู่อาศัยในคือห้องนะครับสำหรับคุณยายนะครับชั้นล่างของครัวเรือนนะครับแล้วก็จะมาปรับปรุงบางส่วนให้นะครับส่วนเดี๋ยวทางพัฒนาชุมชนก็จะมาดูเรื่องของการปลูกพืชสวนครัวนะครับเพื่อให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร กับครัวเรือนนี้นะครับ ทั้งนี้ทีมงานบูรณาการของทางอำเภอเนี่ยก็จะได้เข้ามาช่วยมาตรวจเยี่ยมแล้วก็มาดูแลเป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้ครัวเรือนนี้เนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ต่อไปในอนาคตครับก็ฝาก ท่านที่สนใจที่จะมาช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับยังมีครัวเรือนลักษณะนี้อีกเป็นจำนวนมากนะครับถ้าท่านอยากจะทำบุญอยากช่วยเหลือคน ลำบากเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ทางอำเภอทุกอำเภอหรือว่าติดต่อที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะครับที่เราก็จะได้นำสิ่งของเหล่านี้ มามอบให้เป็นกำลังใจในการดำเนินชีวิตกับครัวเรือนที่มีปัญหาต่างๆนะครับรวมถึงมาช่วยกันพัฒนาที่อยู่อาศัยเขาให้ให้มีความมั่นคงแข็งแรงมากขึ้นครับ